สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้เป็นคิวของราศีมังกรกันแล้วเนาะเราจะมาดูดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกันนะคะอ่าเราจะดู ความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์คนคบคนคุยนะคะอ่าคบกันไม่มีสถานะให้กันนะคะคบกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะรักกันทุกประเภทความรักทุกประเภทค่ะดูได้ค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะสำหรับความรักที่มีประเด็นนะ คนไหนความรักดีๆนะคะ ถ้า เลื่อนผ่านไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าจะดูเป็น guideline ดูขำๆดูเพื่อนะคะ เป็นแนวนำทาง โอเคดูได้ค่ะ ไม่ว่ากันเนาะไพ่อาจจะเป็น vice versa ได้สลับตัวตนได้นะคะไพ่เป็น general reading นะก็คือเป็นไพ่ ดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ เราจะดู ตัวตนของคุณห้าใบค่ะ คนรักห้าใบ อดีตห้าใบอนาคตห้าใบนะคะ แล้วก็คุณอยากบอกอะไรกับคนรักและคนรักอยากบอกอะไรกับคุณค่ะ ขอพลังงานของราศีมังกรนะคะ มาเรามาดูความรักกันเลยจ้ะ ตัวตนห้าใบนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ The Judgment ค่ะ แชม แชม Temperance ค่ะ เจ็ดดาบค่ะ Knight of Swords ค่ะ โอเค อันนี้พลังงานของคุณมังกรนะคะ เราขอดูพลังงานของคนรักของคุณมังกรหน่อยนะ คนคบคุณคุยคู่ของคุณนะคะ ที่มีประเด็นกันอยู่นะ ห้าใบค่ะ The Hermit The World ค่ะ หนึ่งไม้นะ King of Pentacles ค่ะ The Moon โอเค เราขอดูอดีตของคุณหน่อยนะคะ อดีตของคุณห้าใบค่ะ ทั้งคุณและคนรักนะคะ ขอดูอดีตหน่อยนะ ว่าเรื่องราวเป็นมากันยังไงนะคะ ห้าใบค่ะ หกเหรียญ สี่เหรียญ สองเหรียญ เจ็ดถ้วย สามดาบ อืม ความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ของราศีมังกรและความและคนรักของคุณนะ มันมีเรื่องราวของรักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะ จังๆเลยนะ เป็นเรื่องราวของความรักที่มีมากกว่าคนสองคนนะคะ มา เรามาดูกันหน่อยว่าคุณนะคะ คุณมังกรนะคะ คุณมีความรู้สึกยังไงนะคะ ความรักของคุณตอนเนี้ย อ่ามันมีเรื่องราวที่ เป็นการปกปิด ซ่อนเร้น ทำอะไรลับๆลับหลัง ทำอะไรไม่บอกนะคะ คนรักของคุณอะทำอะไรไม่บอก คุณไปจับ คุณไปจับได้ว่าคนรักของคุณอะ ทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรแบบไม่เปิดเผย มีความปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องราวของความรักนะคะเออได้มีความรู้สึกว่าคนรักของคุณนะ ได้ มีการ เขาเรียกว่าเปลี่ยนถ่ายความรักนะ มีการ อ่าโยกย้ายความรู้สึก โยกย้ายความรัก โยกย้ายความ อ่าความรักอะนะให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยแบ่งเหมือนแบ่งปันเหมือนเปลี่ยนถ่ายอะนะ ว่าเออเอาความรักไปให้คนอื่นนะที่ไม่ใช่แค่แค่เรา เท่านั้นนะคะ แล้วก็ เออ เขาบอกว่าเมื่อถึงเวลามันมันถึงเวลาแล้วแหละที่ที่คุณจะต้องลุกขึ้นมานะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันได้เวลาเหมาะสมแล้วที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้อง เรียกร้องสิทธิ์ของคุณ เรียกร้องความความเป็น คนรักนะคะของคุณ ได้เวลาที่จะมา สู้กับเรื่องราวที่มันได้เป็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันเป็นมานานแล้วในเรื่องราวของรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณทั้งคู่นะคะ คุณมังกรก็เลยบอกว่าฉันต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างละ ฉันไม่อยู่เฉยๆละ ฉันไม่อยู่นิ่งละ ฉันจะต้องมาทวงสิทธิ์ความรักของฉันคืนนะ ในเมื่อคุณทำอะไรลับๆล่อๆมานานละทำอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นฉันแบบเนี้ยมานานแล้วนะ เมื่อถึงเวลาฉันจะต้องลุกขึ้นมา จะทำอะไรสักอย่าง ฉันจะไม่ยอมอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆแบบเดิมแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูทางคนรักของคุณมังกรนะ คนรักของคุณมังกรบอกว่า อืม ในเรื่องราวความรักอะมันมันห้ามกันไม่ได้ ก็มันได้มันมันได้เกิดขึ้นมาในความรู้สึกแล้ว ก็มันได้รักไปแล้วเออมันได้ไปเจอคนที่ถูกใจได้ชอบไปแล้วอะแต่แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่อยากผิดศีลธรรมนะ มันก็เลยทำให้ ต้องแบบ ต้องคุมตัวเองให้อยู่นิ่งๆในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนกับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่มีความปิดบังซ่อนเร้นอะมีความที่แบบอยู่ในใจมันบอกกล่าวใครไม่ได้ในเรื่องราวความรักที่เขามีนะแล้วเขาก็บอกว่าคนเนี้ยที่เข้ามาน่ะมันเป็นคนที่ถูกใจเขามันมันใช่เลยมันเหมาะมันมันใช่สำหรับเขาอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเขาก็รักไปแล้วมันได้เริ่มต้นในมีความรู้สึกนั้นไปแล้วอ่ะมันมีความรักไปแล้วนะแต่เขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ตามกรอบตามศีลธรรมที่เขาพยายามที่จะประคองตรงนั้นไว้นะไม่อยากให้มันผิดศีลไม่อยากให้มันไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีพยายามคุมตัวเองอยู่ก็ไม่ได้ว่าไปทำผิดอะไรมันใจมันออกไปแล้วอะแต่เราก็พยายามคุมตัวเราอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออพยายามคุมให้ตัวเองอยู่ในในฐานะที่ คือคนมีครอบครัวแล้วเราก็จะอยู่กันแบบเนี้ยหรือเรามีคู่แล้วเรามีแฟนแล้วเราถึงเราจะไปชอบเขาแต่เราก็จะไม่ทำอะไรที่ให้มันผิดไปมากกว่านี้มันที่มันผิดไปแล้วก็คือผิดไปแต่ก็จะพยายามคุมตัวเองอยู่นะก็พยายามนิ่งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เราขอดูอดีตกันหน่อยว่าความรักของคุณทั้งคู่เป็นยังไงนะคะ อดีตของคุณมันมีการแบ่งปันความรัก คือการให้ความรักไม่เท่าเทียมอะนะ ว่าได้มีแบ่งให้คนหนึ่งมากคนหนึ่งน้อยหรือเป็นการ แบ่งความรักเป็นการให้อะไรที่ไม่ยุติธรรม หรือในความรู้สึกของคุณมังกรเองจะคิดว่าความรักที่ให้ฉันอะมันไม่ยุติธรรมให้ฉันไม่ไม่พอให้ฉันไม่เท่าเท่าเทียมกับหน้าที่ที่ฉันสมควรที่จะได้อะไรเงี้ยอย่างสมมติว่าฉันเป็นภรรยาหรือฉันเป็นสามีคุณก็ต้องให้ในหน้าที่ที่คุณเป็นคุณคุณเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันคุณต้องให้ความรักฉันที่เต็มที่ไม่ใช่คุณไปแบ่งความรักให้คนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ด้วยความที่ว่าคนรักของคุณนะ เขาได้มีใจที่ไป คือเขามีมีตัวเลือกหลายหลายคนน่ะ คนนั้นก็เข้ามาคนนี้ก็เข้ามามีมาให้เขาเลือกเยอะแยะมากมายเลยเต็มไปหมดเนี่ย คุณแฟนของคุณมังกรอย่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี คือเขาเป็นคนที่มีใครๆเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมายเขามีตัวเลือกอะ่ะ คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ใช่คนนี้ก็ชอบอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องลับเป็นเรื่องความรักของเรื่องสามเศร้าเกิดขึ้นยังไงยังไงยังไงก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอนในราศีของคุณมังกรนะคะมันเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะเป็นเรื่องราวของคนสามคนมีมากกว่าหนึ่งมีมีมากกว่าสองคนนะคะ ความรักที่เขาที่เขามีในเรื่องของความรักนะกับคนที่เป็นอยู่นะเวลานี้ที่เขามีจิตใจที่ไป คิดถึงคนนั้นอยู่เนี่ยคือเขา เขาวนไปวนมาหลายครั้งแล้วนะคะวนวนไปวนมาหาคนรัก คนนั้นหลายครั้งแล้วไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับนะคะหลายครั้งแล้วนะคะเขาหวงแหน ความรักของเขาไว้เขาไม่อยากที่จะปล่อยคนรักของเขาคนนี้ออกไปนะเขาหวงแหนเขารัก เขาปรารถนาที่จะได้อยู่ร่วมกันแต่มันเป็นไปไม่ได้เขาก็ได้แค่นั่งกอดความรักที่เขามีอยู่อย่างนั้นนะคะ มันก็เป็นเรื่องของ จิตใจ นะคะว่ามันเป็นเป็นเรื่องของความรักเนี่ยเรื่องสามเศร้าเนี่ยอันนี้มันพูดยากเพราะว่ามันเป็นในชีวิตของ คู่หลายๆคู่นะคะที่เป็นแบบนี้มันมีกันเยอะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่อยากจะไปว่าใครนะคะมัน มันเป็นเรื่อง อ่าความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะค่อยๆคุยกันมันเป็นเรื่องราวของความรักที่เป็นเรื่องราวสามเศร้าเป็นเรื่องราวของความรักที่ เอ่อมีมากกว่าเรากับครอบครัวนะคะมันมีมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นแล้วคุณกับแฟนค่อยๆคุยกันนะเพราะว่าเขาอะเอาจริงๆเขาอะ มีมีคนอื่นแล้วเขารักเขาคนนั้นพอสมควรเลยแหละแบบเวลาเผลอใจไปก็เหมือนกับว่าเวลาที่ไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยเขาก็มีใจให้กับคิดถึงคนรักคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วเขาก็ไปหากันบ่อยไปกันหลายๆครั้งไปไปกลับๆหลายครั้งแล้วนะในเรื่องราวของที่ว่าเขาไปหา คนรัก คนนั้นน่ะนะคะมาทีนี้เราขอดูหน่อยนะว่าถ้าคุณมังกร บอกคนรักของคุณมังกรได้คุณมังกรจะบอกคนรักของคุณว่ายังไงนะคะขอดูกันหน่อยนะ Page of Cup ค่ะ The Fool ห้าถ้วย สามเหรียญ และหกถ้วยนะคะคุณมังกรถ้าคุณบอกคนรักของคุณได้คุณจะบอกว่า ไอ้เรื่องราวที่มันที่มันได้จบลงไปแล้วในเรื่องราวที่ที่เป็นประเด็นน่ะ นะคะในเรื่องราวของไอ้ความรักของคุณที่คุณมีอยู่มันจบไปแล้วน่ะคุณเลิกคุณคุณเลิกเศร้าได้ไหม คุณเลิกเสียใจได้ไหม คุณกลับมาอยู่กับครอบครัวมาเริ่มต้น กับครอบครัวใหม่ได้ไหมคุณมาใช้ชีวิตกับ กับฉันเหมือนเดิมได้ไหมไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปคิดกับเรื่องราวความรักเก่าๆที่ที่คุณมีรักเรื่องรักสามเศร้าเรื่องความรักที่คุณมีกับคนคนนั้นน่ะคุณเลิกคิดได้ไหม คุณกลับมาอยู่กับเรากับครอบครัวของเราได้ไหมเรากลับมาคืนดีกันเรากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้ไหมมีการง้อขอคืนดีกันนะคะเราไม่อยากให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกเราอยากให้คุณกลับมามีความสุขนะคะมาเป็นตัวของคุณเองแบบเดิมที่คุณเคยเป็น นะคะในในในครอบครัวของเราเนี่ยกลับมาเป็นแบบเดิมในครอบครัวได้ไหม นะคะมีความรักให้กันนะทำทุกอย่างที่อยู่ในกันด้วยด้วยกันแบบมีความสุขอะแบบเดิมได้ไหมไม่ต้องไปคิดถึงคนเก่าคนไกลคนที่คุณเลิกจากไปหรือความรักมือที่สามของคุณที่มีอยู่เนี่ยเลิกคิดถึงเขาได้ไหมเลิกกังวลถึงเขาได้ไหม นะคะ มาเรามาดูหน่อยว่าถ้าหากว่านะคะ คนรักของคุณบอกคุณได้ คนรักของคุณจะบอกว่าอะไรนะคะ คนรักของคุณจะบอกว่าอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยนะ ห้าใบค่ะ เก้าไม้ค่ะ ห้าเหรียญนะคะ High Priestess ค่ะ The Tower และหกไม้นะ ถ้าคนรักของคุณบอกได้ คนรักของคุณจะบอกว่า เรื่องราวความรักของฉันกับเขา มันได้จบลงไปแล้วเนี่ยมันจบลงไปแล้ว มันจบลงไปเรียบร้อยแล้ว คือฉันก็เจ็บปวดเหมือนกัน ฉันก็สู้กับปัญหาความรักตรงเนี้ย เต็มที่บาดเจ็บเห็นไหมเนี่ย หัวก็ติดปัตเตอร์ เออกล้องก็ <laughs> กล้องกล้องของหมอไม่รู้เป็นอะไร ติดติดดับดับมืดมืดชัดชัด <laughs> เดี๋ยวจะจะแก้ไขกันอีกทีต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าเขาเจ็บทรมานกับเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็พยายามสู้จนเห็นไหมปัตเตอร์ปิดหัวเนี่ย ตาก็เป๋ขาก็เป๋เนี่ยตาก็ น่วมไปแล้วเนี่ยทรมานสู้เหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เหนื่อย เขาพยายามสู้กับความรักของ ของของเราเต็มที่อยู่นะเนี่ย เห็นไหม อ่าขาก็ต้องใช้ไม้ค้ำยันเนี่ย คือเปรียบเทียบกับความรักที่มันต่อสู้นะคะ ต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้มาในครอบครัวที่มีความสุขได้ เขาก็พยายามเต็มที่นะกับปัญหาความรักที่เขามี ไม่ว่าจะรักครอบครัวหรือรักคนที่เขารักอยู่นะคะ คนนั้นน่ะเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงที่ เก่ง อ่า แล้วเป็นผู้หญิงที่มี เขาเรียกว่าถ้าไพ่ตัวนี้ขึ้นนะคะ จะเป็นไพ่เมียน้อย หรือเป็นไพ่กิ๊กก็เหอะแล้วแต่จะเรียกนะ เป็นเรื่องของความลับ เป็นเรื่องความของความรักที่อยู่ในมุมมืด มุมลับๆ พูดไม่ได้ บอกใครไม่ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่นิสัยดีนะคะ จิตใจร่าเริงนะคะ เป็นคนที่ อ่า ใครเข้าหา ใครเห็นใครก็รัก เข้า อ่า แล้วก็เป็นคนที่มี อ่า เรื่องราวของเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่า อย่างรู้เรื่องราว ล่วงหน้าได้ เป็นคนที่มี การที่แบบพวกจินตนาการ สูง แล้วก็เป็นเรื่องราวของความลี้ลับอะไรประมาณนี้นะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีอะไรให้น่าค้นหานะคะ ใครเข้าใกล้เธอก็จะมีแต่คนรักเธอนะคะ เป็นคนที่ มีอารมณ์ คือเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์สุนทรีนะคะ ไปเข้าใกล้แล้วใครๆก็รักอะประมาณนั้น เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดี ถ้าเป็นผู้ชาย อ่า ถ้าผู้ชายแฟนของคุณมังกรเป็นผู้ชายนะ เขาก็จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่เขารักเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนดีคนนึงแหละ เขารักของเขา แต่เขาก็พยายามที่จะประคอง ความรักนั้น ให้ให้มันอยู่ในมุมมืดนั่นแหละ ก็คือไม่ได้ให้มันออกมาหรอก ฉันกับเขาก็จบไปแล้วไง ฉันก็พยายามเคลียร์แล้วจบแล้วนะ แล้วก็เขาก็บอกว่า เอ่อ คนรักของคุณมังกรก็บอกว่า ก็เนี่ยพยายามที่จะต่อสู้ เพื่อที่จะให้ครอบครัวเราอ่ะ เดินไปในทางที่ ที่ดีได้นะ อยากจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้พวกเราอยู่กันได้อย่างมีความสุข ฉะนั้นแล้ว คุณอย่าคิดอะไรมาก ผมก็พยายาม หรือฉันก็เหอะ <laughs> นะ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณว่าเห็นมังกรเป็นผู้หญิงตลอดเลย มังกรเป็นผู้หญิง แต่บางทีนะ คุณก็เอาไปไพ่สลับกันนะคะ ลองลองเอาไปสลับกันเอง เพราะว่ามันทั้งผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะ เอาไปไปดูกันอีกทีนึงนะคะ เขาบอกว่าคุณอย่าคิดอะไรมากนะ เพราะเรื่องราวของความรักที่เรามีให้เขามันจบลงไปแล้ว เพียงแค่เรายังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ยังคิดถึงยังใฝ่ฝันที่อยาก คือด้วยความคิดถึงความรักอะ่ะ มันก็ต้องมีบ้างคิดถึงนะ อย่าไปว่ากันนะคะ เรื่องราวความรัก มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องสวยงาม ถ้า ถ้าเขา เออบางทีเขาอาจจะทำบุญมากับคนหลายคน เด็ดดอกไม้ล้มต้นมาหลายคนอะไรประมาณเนี้ยนะ <laughs> ค่อยๆคุยกันนะคะ โอเคมาเราขอมาดูอนาคตหน่อยว่าอนาคตของคุณและไพ่แนะนำเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ห้าใบค่ะ หกดาบนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ King of Wands King of Wands นะคะ Wands The Sun ค่ะ Page of Swords ค่ะ อ่า อนาคตของคุณทั้งคู่นะคะ อ่า เรื่องราวของความรักนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะสวยงามนะคะ อาจจะมีบ้างบางคนที่ดื้อนะคะ ในระหว่างคุณกับคุณมังกรกับคนรักของคุณเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งแหละที่มีอารมณ์ดื้อๆนะคะ ดื้อๆบอกไม่ค่อยอยากฟังหรอก อวดเก่ง อวดรู้ อวดฉลาด แต่เขาก็ทำได้นะ เออ ประมาณนั้น เขาก็ทำในสิ่งที่เขาอวดได้แหละ แต่เขาก็ดื้ออะ บางคนดื้อ ผู้หญิงหรือผู้ชายแหละที่อายุน้อยกว่านะ เป็นคนดื้อๆหน่อย บอกไม่ฟังลันๆนะคะ ส่วนอีกคนนึงสุขุมนะคะ สุขุม มีอารมณ์มาดมั่น เขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะทำในครอบครัว เขาจะพยายามคิดและไตร่ตรองให้ดีที่สุด เขาจะทำพานำพาครอบครัวไปในทางที่มีความสุขและดีที่สุดนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป เขาจะพยายามประคองครอบครัวของเขานะ เขาจะพยายามประคองครอบครัวของเขาให้ ไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ว่ามี ค่อยๆไปแบบ มีสติแล้วก็ประคองแบบให้เต็มที่ในจุดของเขาที่เขาจะทำได้นะเขาจะให้มันไม่แบบเหมือนกับไม่หลุดออกนอกกรอบอะไรเงี้ยเขาจะพยายามประคองตรงนี้อยู่ฉะนั้นคุณนะคะใจเย็นๆอย่าอย่าไปโวยวายนะคะอย่าไปถามมากอย่าไปอะไรกับเขามากเพราะว่าให้เวลาเขาในการที่เขาจะต้องลืมคนเก่ารักเก่าของเขาคือคนที่ที่สามดาบของเขาที่เข้ามาในชีวิตเขาอะตอนนี้เขายังลืมไม่ได้หรอกค่ะ เขายังรักกันอยู่แต่เราก็ต้องให้เวลากับคนรักของเราหน่อยนะคะใจเย็นๆแต่ถ้าหากว่าเราดูแล้วเหมือนกับเขายังบางครั้งอาจจะยังมีแอบอยากที่จะไปหาคนรักคนนั้นอยู่หรือเขาอาจจะติดต่อกันอยู่นะคะเราก็ นิ่งๆได้ก็นิ่งๆไปก่อนนะคะดูสถานการณ์ไปก่อนถ้าเราบุ่มบ่ามพูดอะไรกันมากก็มันจะพานให้ทำให้คนของคุณนะคะอาจจะเสียใจน้อยใจนะเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รักครอบครัวเขารักครอบครัวค่ะเขารักครอบครัวมากเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่เพียงแต่ว่าในใจเขามันได้มีแบบนอกลู่นอกทางไปแล้วไงแต่เขาก็พยายามพยายามที่จะทำทุกอย่างให้กลับมาสมดุลในครอบครัวของเขาอยู่นะคะเราต้องให้เวลาเขาสักนิดเนาะค่อยๆคุยกันค่อยๆปลอบใจกันค่ะแต่ถ้าบางคู่บางกรณีนะถ้าบางคนพูดเสียงดังโวยวายหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันแบบลงไม้ลงมือแบบ ใหญ่โตมันก็มีสิทธิ์ที่จะพังและเลิกลากันได้นะเพราะว่า มันมีไพ่ Tower ขึ้นฉะนั้นถ้าเขาไม่เลิกกับ กับคนรักที่เป็นมือที่สามเขาคงได้เลิกกับคุณแน่นะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้อารมณ์คุยกับเขานะเรื่องราวพวกนี้ละเอียดอ่อนมากในเรื่องราวของความรักนะคะค่อยๆคุยค่อยๆประคองกันเนาะเดี๋ยวเชื่อว่าเมื่อถึงวันนั้นนะคะเขากับคนที่สามจะเลิกกันได้อย่างจริงจังและยังไงเขาก็ไม่ทิ้งครอบครัวค่ะยังไงเขาก็กลับมารักครอบครัวอยู่ดีเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอันนี้เป็นดวงของราศีมังกรนะคะ อ่าในเดือนสิงหาคมนะอาจจะเหลื่อมล้ำได้เป็นสิงหา เอ่อกรกฎาสิงหากันยาก็ว่าไปนะคะบางคนเกิดแล้วหรือบางคนยังไม่เกิดนะคะแต่บางคนก็ไม่เกิดเลยไม่ตรงเลยก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นไพ่โดยรวมนะคะเปิดโดยรวมของมังกรนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะไพ่อาจสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่านะระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะเอาไปพิจารณากันอีกทีเนาะ ดูไพ่ให้เป็น guideline นะคะเอาไปเป็นเป็นแนวนำทางของเราเนาะอย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะเป็นการดูดวงแบบเป็นแนวนำทางนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวให้ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้ลิงก์นะคะแล้วก็เอ่อ ทักมาดูคิวได้ค่ะทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะว่าอะไรยังไงกันเนาะขอบคุณที่ติดตามมากๆนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวมีคลิปของเดือนหน้าจะรีบๆทำให้เร็วกว่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ